โอ้
เฮ้ยไอ้หนุ่มกลับบ้านแล้วจ้า
มันมาแล้วมันมาแล้วน้องสีสมรไปซ่อนแล้ว เออสวัสดีจ้าที่รัก โอ้โอ้โอ้นี่มันเสื้อผ้าปลอมนี่นะ แกคิดจริงๆเหรอว่าจะหลอกสายตานักสืบอย่างฉันได้นะ <laughs> แล้วฉันยังมีอุปกรณ์ให้ไว้เปิดเผยแกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น เครื่องดูดฝุ่นพลังโรกัน หรือแว่นตามองทะลุจิตใจโอ้โหเฮ แน่นอนว่าฉันจะเลือกแว่นตาทะลุจิตใจโอ้โหเฮ โอ้โห ขอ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 โทษครับเฮ้ยแกบังอาจทำฉันเสียหน้าเอานี่ไปกินเครื่องดูดฝุ่นพลังโรกันอ่า ตามมันไปเลยครับคุณนาย โฆษณา คำคำคำ
เฮ้ยมันแต่งตัวโป๊แบบนี้มันนอกใจเราแน่เลย
อ๋อที่รักครับแต่งงานกับผมนะครับ
เออจริงจริงจริงเหรอคะคุณฉันเขินสุดๆไปเลยค่ะโอ้
ห้องนี้มันมืดแปลกๆหรือเปล่านะ
นั่นไง ชัดเจนฮะนั่นมันนางสีสมรนี่นาคุณแอบมีชู้เหรอแกตาย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ฮะ ดูยังไงมันก็อยู่ใต้เตียงนี่นา แต่ถ้าใช้ไฟฉายแล้วก็แพ้แน่นอนเพราะมันธรรมดาไปตรงนี้ทุรคง
วาดาดาดาบาดาดา
เออเออ
เออนั่นมันเสื้อไหนใครกันแกตายแกตายอ่ะ
เจ็บเจ็บจังเลยเจ็บขาจังเลยจ้ะที่รักจ๋าพม่านมาธรรมดาไปนี่หนู
หนูหนูหนูตัวเบ้อเริ่มเลย
ฮ่าฮ่าปิดไปอีกหนึ่งคดี ขอบคุณครับสำหรับเงินนะ ถ้าสามีดูรักคุณน้อยลงถ้าสามีคุณดูท่าทางแปลกๆถ้าสามีคุณดูให้เวลากับคุณน้อยเกินไป ตีละกันตันการันตีกีลนตนการันตีเลยว่าสามีคุณนั้นมีชู้และถ้าคุณอยากจะจับชู้นั้นได้แบบคาหนังคาเขาก็ผมเลยนักสืบจับบ้าเล็กไอ้หนวดหน้าบึ้งยิ้มแย้มแจ่มใสใช้บริการผมได้โทรมาเบอร์นี้ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด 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 อย่าโทรไปเชียวนะเพราะมันไม่ใช่เบอร์ผม และถ้าคุณอยากดูตอนต่อไป อยากดูว่าจะมีใครมีชู้อีกก็ถ้าคลิปนี้ไลถึงสามสิบไลค์ผมก็อาจจะมาทำต่อได้ แต่ถ้าเกิดผมอยากทำคลิปนี้ต่อเองและไลค์ยังไม่ถึงสามสิบไลค์ผมก็อาจจะทำออกมาได้ ทำออกมาเลยแบบไม่ต้องรอไลค์ก็แค่อยากทำแค่นั้นเอง สุดท้ายนี้ก็ลืมแนะนำไปเลยนี่คือช่อง น้องทองTV สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ bye bye นะ วันหน้า หวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่